พบกับครูตั๋วเช่นเคยครับคลิปนี้ EP นี้นะครับเราจะมาฝึกนะครับในคอร์ดทาบเนาะในซีรีส์นี้นะครับครูตั๋วก็ตั้งใจนะครับมอบให้กับคนที่ฝึกกีตาร์ใหม่นะครับซึ่งสอบถามมาครูตั๋วก็เคยทำคลิป สอนไปแล้วแหละหลายหลาย EP นะครับแต่ว่า ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นทางการเท่าไหร่นะครับคลิปนี้ก็เลย เอา EP นี้นะครับการในซีรีส์นี้นะครับ มาเจาะลึกในการฝึกคอร์ดทาบไปทีละคอร์ดได้เลยนะครับมาดูก่อนเนาะ คลิปแรกนะครับจะเป็นคอร์ดทาบใน full bar อย่างนี้ หรือว่า ในฟอร์มของคอร์ด F นั่นเองนะครับมาดูนะครับ F กูตัวอย่างให้จินตนาการเป็นคอร์ด E ก่อนเนาะ E คืออย่างนี้นะครับ ลักษณะการเล่นเนาะ E เนาะนิ้ว1นิ้ว2นิ้ว3อย่างนี้นะ เราจะใช้ตรง nut ตรงนี้ในการทาบ นะครับสังเกตคอร์ด E เนาะ มันก็คือการทาบแบบนี้แหละ เห็นไหมแต่นิ้วชี้ตรงเนี้ย จุดเนี้ยมันไม่ทาบนะครับมันเป็น open string นะครับทีนี้เราก็จำลองจาก E ตรงนี้ สมมุติเราเปลี่ยนนิ้วนะครับแล้วเลื่อนมาช่องที่2อย่างนี้นะแล้วเอานิ้ว1ตรงนี้ ทาบลงไป สังเกตตรงนี้ก็จะเป็นคอร์ด F แล้ว นะครับเห็นไหมง่ายๆแค่เปลี่ยนนิ้วนะครับเทคนิคแรกคือการเปลี่ยนนิ้วนะครับ เช่นคอร์ด E อย่างนี้นะครับจินตนาการเป็นคอร์ด E แล้วเลื่อนมาช่องหนึ่ง ต่อไปทุกช่องก็เปลี่ยนครับ เปลี่ยนนิ้ว2นิ้ว3นิ้ว4ตรงนี้ก่อน แบบนี้เนาะสังเกตง่ายๆนะครับโดยตัวจะเขียนโครงสร้างอย่างนี้เวลาเปลี่ยนนิ้วนะครับเวลาเปลี่ยนนิ้วเราก็แค่เอานิ้วแทนหรือเขาเรียกว่าการแทนนิ้วนั่นเองเช่นนิ้วหนึ่ง มันจะไปแทนนิ้วสองนิ้ว สามก็จะไปแทนนิ้วสองตรงนี้นะครับแล้วก็นิ้วสี่ก็จะไปแทนนิ้วสาม สังเกตง่ายๆเนาะถ้าเราเปลี่ยนนิ้วได้นะครับฟอร์มอีกฟอร์มนึงนะครับมันก็จะง่ายขึ้นนะครับเราเปลี่ยนนิ้วเราแทนนิ้ว นี่นะคอร์ด E นะซึ่งคอร์ด E ไม่ทาบเนาะ คอร์ด E ปกติ นะครับ แล้วก็แทนนิ้ว นะครับ ทีนี้ปัจจัยที่สองคือง่ามนิ้วตรงนี้ ง่ามนิ้วตรงที่เรา shape คอ shape คอการกดอย่างนี้เนาะอยู่หลังคอตรงนี้เนาะทีนี้ลักษณะการกดนะครับเวลาวางนิ้วให้วางอย่างนี้เหมือนตัววีอย่างนี้นะ เหมือนคีมหนีบนะครับเราหนีบไว้ นิ้วโป้งนะครับอยู่วางอยู่หลังคอหรือว่าตรงกลางตรงนี้ นะครับ แบบนี้ ไม่ต้องสวดขึ้นมานะครับไม่ต้องสวดเมื่อกี้ขึ้นมาอย่างนี้ให้ไว้อย่างนี้ก่อน สังเกตนิ้วชี้กับ นิ้วโป้งเนาะ เห็นนะครับ เราหนีบแล้วเราเลื่อนนะครับให้เราเวลาอยากได้เสียงให้เราหนีบเข้า เวลาเราไม่อยากได้เสียงให้เราคลายออกบีบคลายออกบีบคลายออกเห็นนะครับ บีบคลายออก มันจะง่ายในการฝึกมันจะง่ายในการฝึกนะครับ นะบีบคลายบีบคลายบีบคลาย สังเกตเนาะ มันก็ทำให้เรามีทักษะการเล่นที่สามารถเล่นฝึกแล้วก็ สามารถคงตัวของนิ้วได้ เป็นตลอดนะครับอันนี้คือหลักการง่ายๆนะครับต่อมานะครับ step ถัดมานะครับเวลาเรา จะดีดหรือเวลาเรากดนะครับเช่นคอร์ดทาบคอร์ด E อย่างนี้ step ที่3นะให้เราเลื่อนนิ้วแล้วก็กดนิ้วงอนิ้วสักเล็กน้อย shape นิ้วเนาะโดยเฉพาะมือใหม่นะครับงอนิ้วสักเล็กน้อยปลายนิ้วต้องงอลงอย่างนี้ ให้ shape เข้ากับรูปสังเกตนะ บางคนนี่งอนิ้วไม่ได้นะครับบางคน นิ้วเหยียดอย่างนี้เลยนะครับนิ้วมันเหยียดเกินไปมันก็จะลงยากเช่นเดียวกันนะครับให้งอนิ้ว เหมือนสลาเทคนิคนะ งอนิ้วเหมือนสลา ทุกนิ้วแล้วนะครับใน การกดนะ งอนิ้วสังเกตนิ้ว ทีนี้นะครับเราเช็คไปทีละฟอร์มเช่นฟอร์ม E ถ้าเลื่อนมาช่องหนึ่ง E หนึ่งนี้นะฟอร์ม E เนาะ เลื่อนมาช่องหนึ่งก็จะเป็นฟอร์ม F เลื่อนมาช่องสอง F sharp เลื่อนมาสามก็คือ G เลื่อนมาสี่ก็คือ A flat นะครับ ห้าก็คือ A หกก็คือ B flat หรือ A sharp นั่นเอง อย่างนี้ก่อนก็ได้นะ นี่คือเป็นการฝึก shape นะครับหรือการเปลี่ยน change form นะครับในคอร์ดที่เป็นคอร์ดทาบเนาะ บางคนอาจจะเล่นอย่างนี้ไม่ได้ก็ สมมติเราติดปัญหา sound บอร์ดเสียงอย่างนี้ ทีนี้ให้เช็คแต่ละนิ้ว เสียงบอร์ดเกิดจากไหนเช่นเราเช็คนิ้ว2นิ้ว3นิ้ว4ก่อนนะ อย่างแต่ว่านิ้วบอร์ดเกิดจากตัวนี้เราก็ shape ตรงนี้ใหม่ ตัวนี้โป้งกับนิ้วชี้นะ เราอาจจะฝึกแยก อย่างนี้ โดยการบีบเนาะการบีบด้วยนี่อย่างนี้นะครับ หลักการของนิ้วชี้อาจจะใช้นิ้วกลางมาช่วยเนาะอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน แบบนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับลองเอาไปฝึกดูเนาะ หลักการมี3ข้อนะครับ1เปลี่ยนจากฟอร์มนิ้วปกตินะ เป็นตึงนะครับ2นะครับการคีบนิ้วในการทาบนิ้ว การคีบนะครับฝึกนี้ก็ได้เนาะ ฝึกทาบนี้ คีบนิ้วนี้ นะครับไว้นิ้วมีแรงนะ อันที่3ก็คือการงอนิ้ว ให้ shape นิ้วนะครับมันอยู่ งอพอสมควรเวลา shape มันลงไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับอาศัยการคีบเรียกว่าการหนีบที่ ตรงจุดเนาะตรงจุดนะครับหมายถึงว่าเราเวลาเรากดแล้วก็กดใกล้ๆช่องเสียงตรงนี้นะ เลฟเฟต มันก็จะใช้แรงน้อยขึ้นนะครับ แล้วก็เลื่อนไปทีละช่อง เวลาฝึกเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับกฎ3ข้อใหญ่ของคอร์ดทาบเนาะเดี๋ยวเรามาลุยกันในคอร์ดทาบแบบหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ EP นี้ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ